ปวดมากเวลาเรานั่งนานๆมันก็จะปวดเวลาเราก้มนานๆมันก็จะปวดตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลยตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะมีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผงของซองแรกพอตื่นขึ้นมารู้สึกปวดเนื้อปวดตัวเราก็เอ้ยทำไมมันปวดอย่างนี้เราก็เลยไม่ไม่ละความพยายามเขาบอกว่ากินกินต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นกินหมดไปหกกล่องกินวันละซองนะแค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้วปวดกระดูกปวดหลังปวดสะโพกมันดีขึ้นเราก็เลยกินต่อไปเรื่อยๆกินจนหมดหกกล่องอาการปวดหายหายไปเลยนะคะหายจริงๆค่ะค่ะดิฉันเป็นลูกค้าจริงๆนะคะไม่ได้มาเป็นหน้าม้านะคะใช้เองจริงๆเห็นผลจริงๆอาการปวดของเราหายเราถึงกล้ามาคุยให้ท่านทุกคนฟังว่ามันดีจริงๆเราประทับใจการเดินเหินหรือการนั่งนานๆเพราะปกตินี่เป็นคนที่ชอบตัดหญ้าเองสามารถตัดหญ้าได้ตัดหญ้าที่บ้านได้เองหมดเลยอะค่ะมันยอดจริงๆนะคะดีบุญผงสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ชื่อยุพินค่ะ เป็นแม่ค้าขายผักนะคะ เอ่อรู้สึกปวดขา นิ้วล็อก พอทานยาตัวนี้เข้าไปรู้สึกดีขึ้นค่ะ ยาคีบูนเนี่ยค่ะ ดีบูนเนี่ยค่ะ กินดีมากเลยค่ะ กินซองเดียวเห็นผลเลยค่ะ นิ้วที่ล็อกก็หาย นี่ปวดขาก็หาย ดีมากเลยค่ะ อยาก เดี๋ยว ดีค่ะ อยากบอกต่อนะคะ แนะนำค่ะ ยาเขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะรับชมคลิปนะคะ เพื่อนๆที่ ทานดีนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบที่ดีมากขนาดนี้ของดีบูนนะคะ แล้วตัวท่านล่ะคะจะไม่ให้อยากให้ตัวเองดีขึ้น หายจากอาการเจ็บป่วย หายจากอาการทรมานสุดๆ ที่ต้องทานยานะคะก็กัดกระเพาะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะดีบูนนะคะ เป็นทางเลือกสู่ทางรอดในการเรื่องดูแลข้อกระดูกนะคะ เส้นเอ็นนะคะสามารถช่วยได้นะคะดีบูนนะคะใครสนใจอยากทานและอยากหายเหมือนคุณตุ่นนะคะ ก็ติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะโทรมาเลยนะคะ